มาดูวิดีโอนี้ครับนี่คือวิดีโอตัวอย่างที่ว่าเพราะห่างชั้นจนเกินไป จึงหยอกเย้าเอาใจคนดูนะฮะมาครับนี่ครับ นักมวยในวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แสนชัยของเรานั่นเองนะฮะยอดมวยนะครับนี่ครับจังหวะออกหมัดออกเขานะครับ ผมเข้าไปครับแล้วทีบครับโอ้โห นี่มียองนิดนึงฮะแม่สายตาว่องไวครับแล้วดูครับ คือหยอกคู่ต่อสู้ครับว่าจะออกจริงก็จะออกได้นะครับแม่ ทีไปครับ แสนชัยครับ จังหวะนี้ครับคู่ต่อสู้เตะเข้ามาครับเข้ามาหมัดหลบได้หมัดรัวหมัดเข้าใส่ครับแหม่ นี่เป็นการโชว์ว่าถ้าจะรวมหมัดท้องเข้าไปหลายหมัดนี่รัวได้สบายๆครับ แต่ว่าไม่ครับแหมมันยังอ่อนคอยคู่ต่อสู้อยู่นะฮะมาครับยิงหมัดครับ เดินเข้าหาแสนชัยครับคู่ต่อสู้ก็เดินเข้าหาเหมือนกันนะเตะไปก่อนแสนชัยจับไว้ จะออกก็ไม่ออกก็ได้ครับ นี่ครับแสนชัยครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับขยับเข้ามาครับถีบดักไว้ก่อนครับคู่ต่อสู้เข้าไปครับเตะปุ๊บโอ้โหหลบแบบดิจิตอลเลยฮะโลกโยกหลบแบบดิจิตอลนะครับแสนชัยครับจังหวะนี้เดินเข้าหาครับ นี่คือวิดีโอจากไทยไฟท์นะครับ เข้าไปครับ โอ้ถีบครับอ๋อนี่ไทยไฟท์สมุยนะครับไทยไฟท์สมุยนั่นเองครับหมัดหนึ่งสองครับอือหือเสื้อสมุยกลางหลังเลยครับนี่ครับใส่เข้าไปครับโอ้ยก้นจำเบ้าเลยทีเดียวฮะชาวต่างชาติครับนี่จังหวะรัวหมัดอย่างกับปืนกลครับรัวหมัดรัวศอกศอกเข้าไปศอกซ้ายครับแล้วศอกแล้วอือหือ แม่คือถ้าแกเอาจริงคู่ต่อสู้ก็สู้ไม่ไหวครับ มาครับเดินเข้าหาครับเอาแข้งไปครับแข้งไปทีนึงครับนี่ครับกระโดดแหม โชว์กระโดดเตะไปทีนึงครับ ถีบปอกไปครับ เดินเข้าหาครับ คู่ต่อสู้ก็ยังคงยืนสู้ยืนปักหลักสู้นะก็นับถือหัวจิตหัวใจของคู่ต่อสู้นะครับแหมเอาเดินเข้าหาครับ ออกมายับครับแล้วตามด้วยแข้งครับ แสนชัยเข้าไปครับนี่ครับแหมเตะสูงไปทีนึงครับยิงหมัดซ้ายครับแสนชัยถีบขวาครับแสนชัยเดินเข้าหาครับ คู่ต่อสู้จะโต้ไม่โต้โอ้ยเตะก้านคอไปทีนึงฮะแต่ไม่เต็มแข้งดีครับยังออมแรงไว้อยู่นะครับแสนชัยครับรวมหมัดแล้วก็เตะแข้งครับ เข้าไปครับแล้วถีบครับแล้วเตะเจาะยางครับแล้วยังไงครับรวมหมัดแล้วตีเข่าครับ เดินเข้าหาครับคู่ต่อสู้พยายามจะหาช่องในทางเข้ามาฮะแต่ยังเข้ามาไม่ดีครับแสนชัยเข้าไปถีบครับ โอ้โห นี่ทำให้นึกถึงปลาวาฬนะครับปลาวาฬเพชฌฆาตครับ ปลาวาฬเพชฌฆาตนี่ก่อนที่จะงับเหยื่อครับปลาวาฬเพชฌฆาตจะทำการหยอกล้อหยอกเย้าเล่นกับเหยื่อก่อนที่จะงับเหยื่อนะครับนี่แสนชัยนี่ก็ประมาณนั้นเลยครับ แม้ว่าล่าสุดนี้เราจะได้ทราบข่าวกันแล้วว่าที่แสนชัยเจอกับบัวขาวนะแสนชัยก็แพ้คะแนนบัวขาวไปนะครับ ก็ยังถือว่าแสนชัยก็ยังคงเป็นยอดมวยในตำนานยอดมวยในความทรงจำของเราอยู่นะฮะดูครับลีลาท่าทางครับเดินเข้าหาครับหมัดครับแสนชัยครับแสนชัยเดินเข้ามาทีบาทาลูกพักเข้าไปครับแสนชัยครับออกมาครับเตะไม่ถึงครับคู่ต่อสู้ครับแสนชัยเขาโอ้มาดีดกระโหลกไปทีนึงอะโอ้โหนี่ท่าโชว์ประจำตัวของแสนชัยเลยนะครับ แม่ นี่ครับนี่คือเหตุของความเหนือชั้นจนเกินไปครับ แหม่เดินเข้าหาครับแล้วเข่าใส่ครับแล้วศอกใส่ครับแสนชัยครับ ขยับเข้าหาครับแสนชัยครับเข้าชิดครับมันหนึ่งสองครับแสนชัยเข้าไปครับหมัดครับแสนชัยครับ แต่โอ้ตีเข่าครับแสนชัยครับ เดินเข้าหาครับนี่ครับยับซ้ายครับแล้วตามด้วยเจ็ดจอยางครับแสนชัยครับ มาครับนี่ครับเลือกแล้วครับแสนชัยครับคู่ต่อสู้เหมือนจะไม่ค่อยอยากจะออกอาวุธแล้วนะฮะเอาเตะเข้าไปครับ หมัดครับแยบครับแยบแล้วตามด้วยเตะแข้งซ้ายสูงครับแล้วมีกระโดดถองกระโดดถองเข้าไปนะโอ้โห แม่ ก็ได้ได้ว่าเล่นอยู่ฝ่ายเดียวครับนะครับจับอัดอยู่ฝ่ายเดียวแล้วครับแสนชัยครับ นี่ฮะเหนือชั้นเกินไปครับ